สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คริสตจักรศรีราชานะคะ
เรามีพิธีบัพติศมานะคะ ผู้สอนหลักนะคะ อาจารย์จิ๋มจิ๋ม
เป็นวันที่ต้องบอกว่าดีใจสุดๆ แล้วทุกคนก็แบบเขามีความตื้นตันใจและภาคภูมิใจที่ได้เป็นลูกขององค์พระเยซูคริสต์ค่ะ
งั้นวันนี้นะคะ พี่น้องคะพระเยซูคริสต์ตายเพื่อความบาปของเราแล้วบนไม้กางเขนและพระองค์ได้กล่าวให้เรานั้นแสดงตนนะคะ ยอมรับพระองค์ต่อหน้าสาธารณชนวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องของเรามีความกล้าหาญประกาศตัวเป็นผู้เชื่อ
หลายๆคนไม่เชื่อเราว่าแบบคิดว่าเรานู่นนี่นั่นแต่เรามีความสุข ถูกไหมครับที่เราได้ขอแล้วได้เรามีความสุขความสุขที่เกิดขึ้นคือเราได้เห็นผลจริงหลายๆอย่างแต่พี่จะบอกกับทุกคนว่าวันนี้พี่มีพระเจ้า พระเจ้าช่วยพี่ได้พี่เชื่อมั่น ในพระเจ้าองค์นี้ด้วยความรัก ด้วยความอะไรก็แล้วแต่ทำให้พี่มั่นใจเพราะหลายๆอย่างเนี้ยเป็นพยานได้ในเหตุการณ์ที่พี่เกิดขึ้นอธิษฐานเราได้จริงตัดสินใจแล้วนะครับวันนี้ตัดสินใจแน่วแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะเดินตามพระเจ้า
พอเราเริ่มเรียนเริ่ม ศึกษาได้มาฟัง เราเหมือนว่าเราได้เริ่มเกี่ยวกับ ความสงบจิตใจเย็นของเราแล้วก็ได้ที่ว่าจะ เหมือนเป็นคนดีเรียนรู้ว่าการปฏิบัติตนยังไงให้มันดี
ก็ดีใจมากครับที่ได้ได้รับบัพติศมาครับแล้วก็มีความสุขมากๆครับที่ รับเชื่อกับพระเจ้าครับแล้วก็ ตอนแรกที่จะมารับเชื่อก็ไม่ไม่ได้มีความคิดอะไรครับแค่ตามตามแฟนมาเรื่อยๆครับจนแบบเริ่มซึมซับครับก็เลยเริ่มอยากอยากจะเข้ารับครับแล้วพอ ตั้งแต่เริ่มรับเชื่อเริ่มเรียนกับพี่จิ๋มก็ทุกอย่างในชีวิตก็ดีขึ้นแทบจะหมดเลยทั้งอาการที่แบบ ปวดหัวไม่มีความสุข สุขภาพต่างๆคือดีดีขึ้นแบบเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทุกวันเนี่ยครับสุขภาพจิตดีสุขภาพกายดีคนที่แบบยังยังไม่ได้แบบรู้จักพระเจ้าครับหรือว่า เป็นคน คนที่ยังไม่ได้รับเชื่อเนาะก็ อยากให้ลองมาเปิดใจดูก่อนครับลองมาดูเรื่อยๆเหมือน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 ผมครับที่ค่อยๆมาค่อยๆมาแล้วทุกอย่างในชีวิตมันดีขึ้นจริงๆครับ ก็ลองดูครับเพราะว่า ผมก็ดีมากๆเลยก็เลยอยากให้มาแชร์ว่าทุกอย่างดีหมดทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตต้องลองดูครับ
รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ปลื้มปิ่มมากเลยค่ะวันนี้ที่ได้มาเป็นลูกพระเจ้าเต็มตัวในวันนี้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเลยตั้งแต่นับถือพระเจ้าจ้ะบอกว่าให้มาเชื่อพระเจ้าเถอะค่ะ พระเจ้าไม่มีพิษมีภัยมีแต่ให้คุณค่ะ ใช่ค่ะ พระเจ้าแสนดี
รู้สึกขอบคุณพระเจ้าครับที่เขาได้ตัดสินใจพระเยซูมาเป็นผู้ช่วยให้รอด
ขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับวันนี้ที่เรามีโอกาสต้อนรับพี่น้องของเราที่บอกว่าเขากลับใจใหม่แล้วก็เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเขาบอกความรอดมาจากพระองค์เท่านั้นเราขอบคุณพระเจ้าค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ